สวัสดีค่ะ เย้ วันนี้นะคะมากับหัวข้อที่แพงมากนั่นก็คือวิธีหาเงินออนไลน์ในปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ แบบได้เงินเร็ว ย้ำด้วยนะคะว่าต้องแบบได้เงินเร็วเท่านั้นของเรานะคะ เป็นสายทำออนไลน์ที่แบบเน้นเงินเร็วๆเท่านั้น อะไรที่แบบมาช้าๆหรือทำเหนื่อยๆอย่างเงี้ยเราจะไม่ทำนะคะทุกคน ฉะนั้นถ้าใครที่รู้สึกว่าอยากอยากทำออนไลน์มาตั้งนานแล้ว อยากหาเงินออนไลน์มาตั้งนานแล้ว อยากมีรายได้เสริมจากการทำออนไลน์ หรือเคยไหมที่เรารู้สึกว่าเราอยากทำแล้ว แต่เราไม่รู้ว่าต้องเริ่มยังไง เห็นบางคนเขาโอ้โหทำได้แบบยอดเป็นหลักพัน หลักหมื่น หลักแสนอะไรอย่างเงี้ย ทั้งผู้คนทางแอปฟ้าแอปดำแล้วก็แอปแดงด้วยนะคะ ซึ่งเอลลี่บอกเลยว่าวันนี้เอลลี่มีเนื้อหามาให้ทุกคนแล้วเหมาะสำหรับมือใหม่เลย หรือใครที่เคยทำมาแล้ว ก็มีเทคนิคเจ๋งๆมาให้ในวันนี้เลย และเอลลี่แบบอยากจะบอกทุกคนนะคะว่าทุกคนรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะการทำออนไลน์มันมีแบบเยอะมากๆ ซึ่งเอลลี่นะคะได้ไปหาข้อมูลมาให้ทุกคนสำหรับวันนี้เลย และเอลลี่ก็รู้ว่าเฮ้ยจริงๆการทำออนไลน์อ่ะข้อดีของมันคืออะไรรู้ไหมคะ มันไม่มีต้นทุน คือฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เอลลี่อยากบอกทุกคนเลยนะคะว่าเอลลี่อยากให้ทุกคนตัดความเชื่อเก่าๆออกไปก่อน คือเอลลี่เชื่อว่ามันต้องมีหลายคนที่เขารู้สึกว่า ทำออนไลน์แล้วแบบไม่มีต้นทุนเลยสักบาทอ่ะมันจริงเหรอ จริงค่ะ เพราะเอลลี่ทำมาแล้ว เอลลี่ถึงกล้าพูด และเอลลี่เลยอยากจะบอกว่า ทีนี้พอเรารู้ว่ามันไม่มีต้นทุนแล้วใช่ไหม ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่มีต้นทุนแค่โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียว ก็สามารถที่จะทำได้ คือมันเลยเหมือนกับว่า เราไม่มีสิทธิ์ที่จะหาข้ออ้างให้ตัวเองแล้วว่าเราทำไม่ได้ เพราะบางทีเราอาจจะคิดเองว่าเฮ้ยคนทำออนไลน์มันต้องมีต้นทุนหรือเปล่า ต้องเริ่มจากแบบโหมีกล้องใหญ่ มีตรงนู้นตรงนี้ สวัสดีผู้คนทางแอปดำด้วยนะคะ แล้วก็แอปฟ้าด้วย ซึ่งมันไม่จริงเลยค่ะ เพราะเอลลี่ทำมาแล้ว เอลลี่เห็นหลายคนมากๆรอบตัวที่เขาเริ่มจากโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวนี่แหละ แต่เขาสามารถที่จะมีรายได้ตั้งแต่หลักร้อย พอทำมาเรื่อยๆก็เป็นหลักพัน และพอทำมาเรื่อยๆก็เป็นหลักหมื่นหลักแสน ซึ่งมันมีจริงๆ พอเอลลี่เห็นหลักฐาน เอลลี่รู้ว่าจริงๆแล้วมันทำได้จริงๆ ฉะนั้นถ้าใครที่รู้สึกว่า เราไม่มีต้นทุนเลยอ่ะ เลิกคิดน้อยเนื้อต่ำใจไปเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนสามารถที่จะทำได้แค่มีโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวนี่แหละ พอเอลลี่รู้แล้วใช่ไหมคะว่าการทำออนไลน์อ่ะมันไม่มีต้นทุนเลย คือต้องบอกก่อนว่าตอนแรกเอลลี่อ่ะเป็นคนที่ไม่ได้สนใจที่อยากมาเป็นครูที่จะสอนออนไลน์เลยนะคะ แต่เอลลี่รู้สึกว่า มันหาเงินง่าย และมันทำให้เราไม่รู้สึกเครียดหรือว่ามีความเสี่ยงอะนึกออกไหมคะ มันต่างกันนะกับการที่สมมุติว่าเราอยากทำธุรกิจหรือขายของอะไรสักอย่าง เราต้องลงทุนก่อนถูกไหม คือเราต้องสต็อกสินค้าหรือเราต้องโหไปลงทุนสร้างตึกสร้างอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แต่เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะขายได้ไหม ซึ่งตรงนั้นแหละมันเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงมากๆ เอลลี่รู้สึกว่าเอลลี่ไม่ชอบอะไรที่มันมีความเสี่ยง แต่การทำออนไลน์อ่ะ การที่เราหารายได้จากการทำออนไลน์ ทุกคนสามารถที่จะทำได้ ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำอยู่ คุณก็สามารถที่จะทำเสริมได้ หรือทำเป็นรายได้หลักเลยก็ได้ ซึ่งวงการครูที่ทำออนไลน์ตอนนี้มันก็มีหลายคนมากๆที่เขาทำได้แบบโหเป็นหลักล้าน หรือบางคนมีถึงร้อยล้าน แล้วมันมีจริงๆนะคะ เอลลี่เห็นมากับตัว เอลลี่ถึงออกมาพูดได้ ไม่ได้แบบพูดขึ้นมาเฉยๆ มันเลยเป็น mission ของเอลลี่ มันเลยทำให้รู้สึกว่า เอลลี่อยากมาทำให้ทุกคนรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะ ทุกคนสามารถที่จะหารายได้จากออนไลน์รายได้ คือเอลลี่แค่รู้สึกว่า มันเป็น mission เพราะว่าเอลลี่อยากช่วยให้คนไทยทุกคนนะคะ แบบมีรายได้จากการทำออนไลน์ เพราะเอลลี่เลือกออนไลน์ เพราะมันไม่มีต้นทุน ฉะนั้นพอการที่มันไม่มีต้นทุนใช่ไหมคะ ใครก็สามารถทำได้ ซึ่งไม่ว่าคุณจะมีฐานะแบบไหนคุณก็สามารถทำได้ มันเลยเป็น mission ของ KruEllie นะคะ ที่อยากทำให้ทุกคนน่ะมีรายได้มากขึ้น วันนี้เอลลี่เลยรวบรวมนะคะ มาให้ทั้งหมด ห้า ข้อที่แบบสำหรับใครที่อยากทำออนไลน์ แต่ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง แล้วก็ต้องเริ่มจากตรงไหน วันนี้เอลลี่ปูมาให้เลยนะคะ ตั้งแต่ต้นเลยคัดมาให้ ห้า ข้อเด็ดๆเลยค่ะ ก็ถ้าใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ KruEllie ด้วยนะคะ เราจะได้แชร์คลิปนี้ไปให้คนที่เรารักหรือแบบครอบครัวของเรา เขาจะได้รู้เนาะว่า คือเอลลี่เชื่อว่ามีหลายคนที่เขารู้สึกว่าเขาไม่เชื่อเรื่องแบบนี้ เหมือนกับเฮ้ยมันหาเงินได้จริงเหรอ จริง เอลลี่อยากขอทุกคนเลยนะคะ ให้เปิดใจ เปิดใจก่อน เพราะถ้าคุณไม่เปิดใจอ่ะ คุณก็จะไม่รู้เลยว่ามันทำได้จริงๆเหรอ มันทำได้จริงๆ เพราะเอลลี่ทำมาแล้ว และอยากจะบอกว่าทุกคนรู้ไหมว่าเอลลี่เป็น ครูที่ทำออนไลน์ คือตอนแรกๆอ่ะ ย้อนกลับไปนะคะ หลายเดือนที่แล้ว คือตอนที่เอลลี่ทำแรกๆเลยนะ ตอนนั้นเอลลี่มีคอร์ส อันแรกก็คือคอร์สตัดต่อ เอลลี่โพสต์ไปแค่ไม่ถึงอาทิตย์ เอลลี่สามารถที่จะปิดการขายได้ใน สองถึงสาม วัน ซึ่งเอลลี่ก็สอนเกี่ยวกับวิธีการปิดการขายด้วยนะคะ คืออันนี้มันเป็นสิ่งที่หลายคนพลาด มีหลายคนมากๆที่ทำออนไลน์แล้วแบบมีคนทักแชทมาเยอะ แต่ไม่สามารถที่จะปิดการขายได้ ซึ่งเอลลี่รู้เลยว่าคุณพลาดตรงไหน และพอเอลลี่เอาประสบการณ์ของตัวเองมาทำอ่ะ เอลลี่รู้ว่าอ๋อ มันต้องตอบลูกค้าแบบนี้นี่เอง เราถึงที่จะปิดการขายได้ นึกออกไหม คือมันมีหลายคนที่แบบ โอ้ทำออนไลน์มีคนทักแชทมาเยอะมาก แต่ปิดไม่ได้ และพอเอลลี่เป็นคนหนึ่งที่แค่เข้ามาทำได้ไม่นานในสมัยก่อนนะ และสามารถที่จะปิดการขายได้เพียงแค่แบบโพสต์ไปอาทิตย์เดียวอะแต่ปิดมีคนทักมานะภายใน สองถึงสาม วันแรก และปิดได้เลย เอลลี่เลยไปเลื่อนแชทดู เอลลี่รู้ว่าอ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง อันนี้เลยแบบอยากจะบอกไว้ว่าเออจริงๆแล้วมันอยู่ที่เทคนิค แต่ว่าวันนี้ไม่ได้จะมาสอนเรื่องปิดการขายนะคะ แต่จริงๆก็ทำเรื่องสอนเรื่องปิดการขายอยู่เหมือนกัน ถ้าใครที่สนใจก็ค่อยทักมาได้ แต่วันนี้อยากที่จะมาสอนทุกคนหาเงินออนไลน์แบบฟรีๆที่ทุกคนไม่รู้ สวัสดีผู้คนทางแอปดำด้วยนะคะ โห นี่คนดูเยอะมากๆ ขอบคุณทุกคนนะคะ โอเค เดี๋ยว KruEllie จะเริ่มข้อแรก ข้อแรกนะคะ นั่นก็คือ นี่ อันนี้แหละคน อันนี้เอลลี่คิดว่าคงมีหลายคนที่รู้อยู่แล้ว แต่ก็ค่อนข้างมั่นใจว่ามีหลายคนที่ยังไม่รู้นั่นก็คือ ถ้าคนที่ไม่รู้ว่าต้องเริ่มยังไงนะคะ สิ่งหนึ่งเลยนะ ให้เริ่มจากโพสต์ภาพหรือวิดีโอบนโซเชียลก่อน เพราะว่าอะไร คุณเล่นโซเชียลมีเดียอยู่แล้วใช่ไหม และสิ่งที่ทุกคนพลาดนะ คือบางคนอาจจะงงว่าเราจะหารายได้ยังไงจากการที่แบบแค่เล่นโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็นการโพสต์รูป โพสต์วิดีโอเนาะ เอลลี่บอกเลยว่า แค่คุณโพสต์ภาพนะคะ บนแพลตฟอร์มของคุณแอปฟ้า หรือคลิปวิดีโออ่ะ คุณก็สามารถที่จะมีรายได้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการคั่นโฆษณา การส่งดาว ถ้าคุณเป็นคนที่โหมียอด follow เยอะ มีคนดูคลิปนั้นเยอะ คุณก็ได้รายได้จากยอดวิวแล้ว แล้วมี engagement เยอะแบบ ถ้าคนที่ชอบถ่ายรูปทำคลิปอยู่แล้วอะลงไปเหอะลงไปเยอะๆเลย ยิ่งถ้าใครที่แบบว่ามีคนกดไลค์เยอะ คอมเมนต์เยอะ และที่ถ้าสำคัญถ้าเขาชอบคุณนะ เขาส่งดาวให้เนี่ย คุณก็ได้ตังค์อีก แต่เอลลี่อยากจะบอกว่าหลายคนนะคิดแค่ว่าโอเค งั้นทำแบบนี้คือได้ตังค์แล้ว มันไม่ใช่นะคะ การที่คุณจะมีรายได้จากการที่โพสต์ภาพหรือวิดีโอบนโซเชียลของตัวเองใช่ไหม สิ่งแรกนะคะ คุณต้องไปเปิดหลังบ้านของคุณก่อนนั่นก็คือ เปิดการที่เราจะรับรายได้อะคุณต้องไปเปิดหมวดตรงนี้ เพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณโอเคเป็นคนที่สมมติโพสต์คลิปโพสต์รูปแล้วแบบมี engagement เยอะใช่ไหมคะ มีคนกดไลค์เยอะ มีคนส่งดาวให้ มีคนเอ่อคอมเมนต์เยอะ ซึ่งมันทำให้คุณแน่นอนว่ามีโอกาสที่จะได้รายได้จากตรงนี้แล้ว แต่ถ้าคุณไม่ไปเปิดรับรายได้ทางหลังบ้านอ่ะก็จะไม่ได้นะคะ ฉะนั้นเราต้องไปเปิดรับรายได้ทางหลังบ้านของเราก่อน เพื่อที่เราจะให้ระบบแอปฟ้าของเราเนี่ยส่งเงินมาให้เราโดยอัตโนมัติ ทีนี้พอเวลาเราโพสต์คลิปวิดีโอหรือรูปภาพไปใช่ไหม เงินมันก็จะเข้ามาในบัญชีเราอัตโนมัติเลยนะคะ สวัสดีผู้คนทางแอปฟ้าแอปดำนะคะ แชร์ไปให้ KruEllie ด้วยนะ ไปให้คนที่คุณรักญาติพี่น้องรู้เขาจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาแค่แบบเล่นโทรศัพท์มือถือเนี่ย ข้อแรกที่ KruEllie ยกตัวอย่างนะคะ ก็ได้ตังค์แล้ว อันนี้เป็นสำหรับข้อแรกนะคะ ฉะนั้นอย่าลืมเลยที่แบบใครยังไม่รู้ว่าเฮ้ยต้องทำยังไงดีอะไรเงี้ย จริงๆมันก็มันเป็นอะไรที่ง่ายมาก เพราะเอลลี่ยกตัวอย่างมาจากอันแรกก่อนเนาะ นั่นก็คือการโพสต์ภาพหรือวิดีโอบนโซเชียลมีเดียของตัวเองอ่าแต่สิ่งสำคัญก็คืออย่าลืมที่จะไปเปิดโหมดสร้างรายได้ ส่วนข้อที่สองนะคะ นั่นก็คือ เอลลี่คิดว่าคนเจนเอลลี่หรือเด็กยุคใหม่น่าจะรู้จักอาชีพนี้ แต่เอลลี่ก็มั่นใจว่ามันยังมีอีกหลายๆคนที่เขาไม่รู้นั่นก็คือการทำนายหน้าหรือการทำ affiliate นั่นนั่นเอง คือการทำนายหน้าหรือการทำ affiliate มันเป็นอะไรที่ไม่มีต้นทุน และเอลลี่อยากแนะนำมากๆ ถ้าใครที่มัวแต่คิดอยู่แบบอยากทำอยากทำแต่ทำคลิปไม่เป็น เริ่มจากการถ่ายภาพก่อนก็ได้ และอีกอย่างคือ ทุกวันนี้อย่างเช่นการทำ affiliate ทางแอปส้มแอปฟ้าใช่ไหมคะ แอปส้มแอปม่วงแล้วเขาเปลี่ยนเป็นสีม่วงหรือยัง <laughs> คือมันมีของแทบทุกอย่างในนั้นอะ สมมติว่าคุณอยากได้ไม้แขวนเสื้อ แค่ถ่ายภาพไปหรือพิมพ์หามันก็ขึ้นมาแล้วถูกไหม ฉะนั้นคุณไม่ต้องลงทุนเลยอย่างเอลลี่ตอนที่เอลลี่ทำ affiliate ใช่ไหมคะของแอปส้ม เอลลี่ก็เริ่มจากการที่เอาของในบ้านนี่แหละ มารีวิวก่อนนึกออกไหมคือเราแค่เริ่มจากการที่ถ่ายสินค้าที่เรามีอยู่ในบ้านอะมารีวิว จากนั้นเราก็ไปหาร้านค้าร้านนั้นที่เรามีอ่ะแล้วก็มาโพสต์แปะพิกัดลิงก์หลาย ๆ แพลตฟอร์ม แค่นั้นเอง และเอลลี่อยากจะบอก trick นะคะ ถ้าสมมติว่าใครที่ทำนายหน้าอยู่อ่ะ ให้ทุกคนนะคะเลือกร้านที่มันมีค่าคอมมิชชั่นคอมมิชชั่นเยอะๆ เพราะถ้าร้านที่มันมีค่าคอมมิชชั่นเยอะๆมันจะทำให้เรามีเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้ค่าคอมมาเยอะกว่าการที่แบบเราไม่เลือกเหมือนเราลงไปเฉยๆอ่ะนึกออกไหมฉะนั้นถ้าใครที่รู้สึกว่าเอ้ยการทำนายหน้ามันต้องลงทุนไหมไม่เลย คุณไม่จำเป็นต้องซื้อของมาสต็อก หรือว่าซื้อของมารีวิวนะคะ ไม่จำเป็น คุณแค่เริ่มจากของที่คุณมีในบ้านก่อนนี่แหละ แล้วก็ถ้าใครที่ทำคลิปไม่เป็น ก็เริ่มจากการที่ถ่ายรูปให้มันสวยๆหน่อย จะถ่ายกับตัวเองก็ได้ หรือว่าจะถ่ายเฉยๆก็ได้ จากนั้นก็แค่แปะพิกัดสินค้านะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆ ฉะนั้นที่ถ้าใครที่ยังไม่ลงมือทำเอลลี่บอกเลยว่าลงมือทำได้แล้ว แล้วพอคุณเห็นเงินน่ะ คุณจะมีกำลังใจแล้วก็อยากที่จะทำต่อ อ่า นี่คือข้อที่สองนะคะ ส่วนข้อที่สาม อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบทำคอนเทนต์มากๆ ก็คือตามชื่อเลยนั่นก็คือ content creator คือคนที่แบบชอบทำคลิปอยู่แล้ว ชอบชอบโชว์ความหล่อความสวยหรือแม้แต่กระทั่งคนที่ทำช่อง วาย ที แอปแดงเนาะก็เหมาะมากๆ เพราะว่ามันเป็นการที่เหมือนโปรโมตตัวเอง ซึ่งถ้าคนที่ทำแบบนี้นะคะหนึ่งเลยรายได้ที่คุณได้อะนั่นก็คือสปอนเซอร์ถูกไหม ถ้าเขาชอบคุณหรือเห็นคน หรือเห็นเราเป็นคนที่แบบมีผู้ติดตามเยอะ เออ มีคนตามเยอะ แน่นอนว่าเขาจะจ้างเรา เราก็จะได้รายได้จากตรงนั้น คือเขาก็จะส่งของมาให้ หรือว่านำสินค้ามาให้ แล้วก็ให้เราทำคอนเทนต์ ไม่ว่าจะเป็นโพสต์ภาพหรือคลิปวิดีโอ และถ้าคนที่ทำแบบนี้ การที่จะโพสต์ภาพหรือคลิปวิดีโออะ rate มันก็จะไม่เท่ากันนะคะ เออ ยิ่งมันอยู่ที่ความดังด้วย ใช่ว่าแบบยอดติดตามเยอะเท่าไหร่ ถ้ายอด follow เยอะ ก็ยิ่งจะได้ ก็ยิ่งจะได้ค่าตัวเยอะ feel เหมือนแบบดาราเน็ตไอดอลอะไรประมาณนั้นเลย คือมันเป็น feel นั้นเลยสำหรับคนที่เป็นสายทำคอนเทนต์นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่ชอบทำคอนเทนต์ เอลลี่แนะนำเลยนะคะ อย่างถ้าใครที่ทำแอปแดง หรือว่าเป็นแอปฟ้าใช่ไหม ถ้าคุณมั่นใจแล้วว่าเป็นคนที่แบบมีฐานแฟนคลับเยอะ ให้เปิดเป็นระบบสมาชิกเลย คือถ้าคุณมีฐานแฟนคลับอะแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เขาพร้อมที่จะจ่ายตังค์ให้เราอยู่แล้ว นั่นก็คือการแบบเปิดรับสมาชิกเหมือนรายเดือนอะนึกออกไหมคะ ทีเนี้ยถ้าเราทำแบบนี้แน่นอนว่ามันก็เหมือนเป็นการเพิ่มช่องทาง เพิ่มโอกาสให้เรามีรายได้มากขึ้น อันนี้เหมาะสำหรับคนที่เป็น content creator เนาะเป็นสายแบบเออคอนเทนต์ชอบถ่ายคลิปวิดีโออะไรอย่างนี้อยู่แล้ว ซึ่งเอลี่ก็บอกบอกเลยว่าอันนี้ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่แบบเริ่มจากง่ายๆก่อนนึกออกไหมคือมันเอลี่อยากให้มองว่าไม่ต้องคิดว่ามันเป็นงานก็ได้นะคะ เหมือนคิดว่ามันเป็นเป็นงานอดิเรกที่แบบเออจากที่เราทำงานประจำอยู่แล้ว แล้วเราเป็นคนที่ชอบถ่ายคอนเทนต์ใช่ไหมเคยไหมที่เหมือนกับว่าเราไปคาเฟ่ไปตรงนู้นตรงนี้ เราก็อยากที่จะหยิบกล้องขึ้นมาถ่าย ก็ให้คุณทำแบบนั้นแหละ แต่อาจจะเปลี่ยนจากเป็นการรีวิว ทีนี้ถ้าคุณรีวิวดีใช่ไหมคะโหมีคนดูเยอะ ก็อาจจะมีคนมาจ้างงานอะไรแบบนี้ หรือว่ามีแฟนคลับ คือมันเป็นไปได้หมดเลย ฉะนั้นถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าต้องเริ่มยังไง เอลี่อยากจะบอกว่าเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะคะ คือเอลี่อยากจะบอกว่าคนที่มาทำออนไลน์อะสิ่งแรกเลยนะคะ อย่าคิดเยอะ ตัดสินใจทำได้แล้ว ทั้งผู้คนแอปฟ้าแอปดำด้วยนะคะ คืออยากให้เริ่มจากสิ่งที่เราทำได้ก่อน โดยเฉพาะใครที่แบบว่ามีงานประจำอยู่แล้วเนาะ ไม่อยากออกจากงานประจำก็ไม่ต้องออก คือทำงานประจำด้วย แต่ให้เราทำรายได้จากออนไลน์นี่แหละ เป็นรายได้เสริม ฉะนั้นนะคะ สามข้อนี้เอลี่มั่นใจว่าทุกคนสามารถที่จะทำได้ล้านเปอร์เซ็นต์ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่นั่นก็คือ drop shipping งงไหมงงไหมเอลี่ขอเลื่อนอันนี้ เอลี่ลบออกเลยกันเดี๋ยวออกเป็นข้อข้อ drop shipping คืออะไร คือ drop shipping อ่ะ เอลลี่มองว่ามันมีความคล้ายการทำนายหน้ามากๆ แต่มันไม่เหมือนนายหน้านะคะ คือการที่เราทำนายหน้าเนี่ย มันเหมือนกับว่าเรามีสินค้าอยู่แล้วใช่ไหม และเราก็แค่ถ่ายรูปหรือโพสต์คลิปวิดีโอ และเอามารีวิว โดยการแปะตะกร้าสินค้า หรือไม่ว่าจะเป็นการแปะลิงก์พิกัดสินค้า ซึ่งเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปขออนุญาตร้านนั้นก่อน หรือว่าดีลจากร้านนั้นก่อน เพราะเราเริ่มมาจากการที่เราทำภาพทำคลิปวิดีโอขึ้นมาเองแล้วก็โพสต์ เราก็สามารถที่จะได้ค่าคอมเลย แต่การทำ dropshipping อ่ะ มันต่างกันตรงที่ คือเราต้องไปดีลกับร้านนั้นก่อน เหมือนคือเหมือนมีการทำข้อตกลงเกิดขึ้นก่อนว่าโอเค ฉันจะเอาสินค้าของคุณไปโปรโมทให้นะ แล้วก็เราสามารถที่จะเอาภาพเอาเอ่อวิดีโออะไรของร้านเขามาใช้ได้ คือเหมือนมันมีการดีลดีลงานกันเกิดขึ้น แต่มันเหมือนกันตรง แต่ว่า dropshipping อ่ะ มันเหมือนนายหน้าตรงที่ว่าเราไม่ต้องสต็อกสินค้า คือเราก็เหมือนเป็นตัวแทนจำหน่ายให้เขา โดยที่เราไม่ต้องลงทุน แต่ว่า dropshipping คือเราต้องไปดีลกับเขาก่อนนะคะว่าโอเคเราตกลงกันเราจะทำให้ ทีนี้พอเราเอาสินค้าของคุณไปโปรโมทแล้ว ถ้าเราขายได้ฉันก็แค่ได้ได้ค่าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ฉันก็แค่ ส่งไปให้คุณว่าเออเนี่ยฉันขายได้อย่างนี้นะ คุณก็มีหน้าที่ส่งของไปให้ลูกค้า อันนี้คือการทำ dropshipping นะคะ ซึ่งเอลลี่ก็แนะนำมากๆ เพราะว่าที่เอลลี่คัดมาให้ทุกคนในวันนี้คือมันเป็นอาชีพทางออนไลน์ที่แบบไม่มีต้นทุนเลยสักอย่าง ทุกคนสามารถที่จะเริ่มทำได้เลย ฉะนั้นถ้าใครที่บอกว่า ไม่มีต้นทุนต้องเริ่มจากศูนย์อะไรอย่างเงี้ยเอลลี่บอกเลยว่ามันคือข้ออ้าง เพราะว่าจริงๆแล้วมันมีหลายอย่างที่ไม่ต้องเริ่ม คือไม่ต้องมีต้นทุนเลย คุณมีแค่โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวก็สามารถที่จะทำได้ อย่างที่เอลลี่คัดมาให้วันนี้นะคะ ก็คือเนี่ยแหละไม่มีต้นทุนเลยสักอย่าง ฉะนั้น dropshipping ก็เป็นอะไรที่แบบแนะนำเหมือนกัน อืม แล้วก็ส่วนมากพอเป็นอะไรที่เดียวกับร้านค้าเอลลี่คิดว่าค่าคอมมันก็น่าจะเยอะกว่าการทำนายหน้านะ เพราะการทำนายหน้ามาเริ่มตั้งแต่โห หลักแบบหลักสิบหลักร้อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ dropshipping มันน่าจะเป็นอะไรที่แบบใหญ่ๆอ่ะ เพราะว่าเราต้องดีลกับเขาไง อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะคะ โอเค ต่อไปมาถึงข้อที่ห้า อันนี้เอลลี่บอกเลยว่ามันเหมาะมากๆนะคะสำหรับคนที่ชอบเขียน อย่างเอลลี่อ่ะมีน้องมีน้องญาติน้องลูกพี่ลูกน้อง น้องมีความฝันคืออยากเป็นเหมือนกับนักแต่งนิยาย ซึ่งเอลลี่เลยคิดว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ เหมือนเราได้ทำสิ่งที่เราชอบ และเอลลี่ก็เชื่อว่ามันน่าจะมีคนหลายๆคนที่ชอบเขียนหรือชอบการเขียนเหมือนกัน ฉะนั้นเอลลี่อยากจะบอกว่าถ้าสมมติคุณเป็นคนหนึ่งที่เอ้ยชอบการเขียนหรืออยากแบบ อยากฝึกเขียนหรืออยากเป็นนักแต่งนิยายอยากเขียนหนังสือของตัวเอง และบางคนถ้าเกิดชอบใช่ไหมอาจจะเริ่มจากการที่ฝึกเขียนด้วยตัวเองก่อน เอลลี่บอกเลยว่า เอลลี่แนะนำให้คุณไปเขียนบทความเลย เพราะหนึ่งเลยนะคะ ถ้าคุณเริ่มเขียนบทความแบบถ้าเราตัดสินใจแล้วอะว่าเราจะหารายได้จากการที่เราเขียนบทความคือหนึ่งมันเหมือนกับการที่คุณได้ฝึกเขียนไปในตัว สองคุณจะได้รายได้ ซึ่งการเขียนบทความนะคะ มันจะมีอยู่ประมาณสอง สองแบบคร่าวๆเนาะอันนี้ลี่ยกมาให้คร่าวๆ แบบแรกนั่นก็คือเหมือนเราอะเอาบทความของเราอะไปเขียนเองในเว็บต่างๆ และเราก็แค่สมัครสมาชิก ทีนี้พอเราสมัครสมาชิกใช่ไหม คือเราก็สามารถที่จะทำบทความในเรื่องอะไรก็ได้ที่เราสนใจ อย่างเช่นบางแอปนะคะ อันนี้บางแอป สมมติว่าเราโพสต์บทความของตัวเองไปใช่ไหม ทีนี้ถ้ามีคนกดไลค์กดดาวให้เราเยอะ เราก็จะได้ รายได้จากตรงนั้น อันนี้คือแบบที่เราทำเองนะ หมายถึงว่าไม่ต้องมีคนมาจ้าง เราแค่ไปสมัครในเว็บนั้นเพื่อที่เหมือนบอกเขาว่าโอเค ฉันจะโพสต์บทความของฉันผ่านเว็บไซต์ของคุณนะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือเราทำเองได้เลย เอลลี่เลยมองว่าถ้าใครที่ชอบเขียนเป็นแบบสายเขียนอยู่แล้วนะคะ เริ่มจากการเขียนบทความไปสมัครในเว็บไซต์ต่างๆ ที่เขาอนุญาตให้เราเขียนได้อะแล้วเราก็ได้ได้รายได้จากตรงนั้นเลย ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบง่ายมากๆ คือถ้าคุณชอบเขียนอยู่แล้วอะแทนที่จะมานั่งเขียนใส่กระดาษเฉยๆใช่ไหมคะ ก็คือไปสมัครตามเว็บไซต์ที่สำหรับเขียนบทความเลย มันเหมือนกับการที่เราฝึกเขียนไปด้วยอะแล้วเราก็แค่โพสต์โพสต์โพสต์แล้วเผื่อแบบเฮ้ยมีคนชอบบทความของเราเราก็ได้รายได้ ซึ่งมันเหมือนกับทั้งฝึกและก็ได้รายได้ด้วย ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆ ส่วนแบบที่สองแบบนี้มันจะต่างกับแบบแรกตรงที่คือแบบแรกอะเราแค่ไปสมัครใช่ไหมคะ แล้วเราก็โพสต์ของเราเองเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เราสนใจ ส่วนถ้ามีคนส่งดาวให้เยอะ กดไลค์ให้เยอะ อันนี้คือเราจะได้ได้รายได้จากการที่เราเขียนบทความของเราเอง แต่แบบที่สองมันคือการที่เราอ่ะมีคนมาจ้างงาน สมมุติว่าเอลลี่ต้องต้องการที่จะมีรายได้จากการเขียนบทความใช่ไหมคะ คุณเป็นลูกค้า คุณเป็นลูกค้า คุณก็แค่มาจ้างเอลลี่เขียนบทความ ในเรื่องนั้นที่คุณต้องการ โอเค เราดีลงานกัน อันนี้ก็คือเอลลี่ได้เงินแล้ว นึกออกไหม คือมันมีอยู่สองแบบ อันนี้แบบคร่าวๆนะ แต่เอลลี่ยังไม่แน่ใจว่ามันมีแบบนั้นอีกไหม แต่ก็คือมัน เอลลี่มองว่ามันมันเป็นอะไรที่ดีอะแต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยกลัวยังไม่กล้าให้ใครแบบว่ามาจ้างมาจ้างเรากลัวเราทำงานที่เขาไม่ดีหรือเรายังเป็นมือใหม่ แนะนำเลยนะคะว่าให้เป็นแบบแรก แบบแรกนั่นก็คือถ้าใครที่ชอบเขียนอยู่แล้ว ถ้าเราเป็นคนที่รู้สึกว่าเราเป็นคนที่เขียนได้ดีกว่าทำคลิปนะ หรือเขียนได้ดีกว่าพูด นี่แหละเริ่มจากการเขียนบทความไปสมัครเลยค่ะ สมัครใน แพลตฟอร์มหรือเว็บไซต์ที่เขาให้เราเขียนบทความได้ เพราะเรามันไม่มีค่าใช้จ่าย เราก็เหมือนฝึกเขียนไปด้วยอะ่ะ เข้าใจไหม คือพออะไรที่มันไม่มีต้นทุนน่ะเอลลี่เลยบอกว่าอย่าคิดเยอะ เพราะว่าเราไม่ได้เราไม่ได้เสียอะไรเลยทุกคน เราเหมือนได้ฝึกตัวเองด้วยซ้ำและถ้าสมมติเฮ้ยมันดีมีคนสนใจ คุณก็ได้ตังค์ถูกไหมคะ ฉะนั้นมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่คุณจะไม่ทำ แล้วก็เอลลี่อยากจะบอกว่าสิ่งที่เอลลี่คัดมาให้ในวันนี้นะคะ มันเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวเท่านั้นของ ห้าสิบเอ็ด ไอเดียเงินฟรีๆที่คนไม่รู้นั่นก็คือ อีบุ๊กของเอลลี่นะคะ คือ อีบุ๊กอันเนี้ย เอลลี่ได้รวบรวมทุกอย่าง ไม่ทุกอย่างคือเป็นหลายอย่างที่แบบทำให้คุณไปทำเงินได้จริงๆอะจากการทำออนไลน์นี่คือมันเป็น ห้าสิบเอ็ด ไอเดียที่มันเป็นอะไรที่คุณไม่รู้แบบเฮ้ยมันมีอาชีพแบบนี้ด้วยหรอ ซึ่งอย่างเช่นการที่เอลลี่ยกตัวอย่างมานี้มันอาจจะมีที่หลายๆคนรู้แล้ว หรือบางคนก็ยังไม่รู้ แต่ใน อีบุ๊กเล่มนี้ เดี๋ยวลี่เอารูปให้ดู เนี่ย ห้าสิบเอ็ด ไอเดียเล่มนี้ เงินฟรีๆที่คุณไม่รู้อ่ะ มันตามชื่อเลยนะคะ คือมันมีหลายอาชีพมากๆที่ทำบนออนไลน์ได้แล้วคุณไม่รู้ ซึ่งเอลลี่คัดมาให้แล้ว และอยากจะบอกว่าวันนี้เอลลี่คือแบบอยากสอนอยากให้เนื้อหานี้จริงๆ เพราะว่าเอลลี่มีราคาพิเศษมาให้เฉพาะคนในไลฟ์ด้วยนะคะ คือจากปกติใช่ไหมอีบุ๊กอันเนี้ย แป๊บนึงนะคะ มันเหมือนจะค้างเลยอ่ะ คือจากปกติอีบุ๊กอันเนี้ยมันจะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท แต่พิเศษวันนี้นะคะ เอลลี่ให้ทุกคนไปแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น คุ้มมาก คือราคานี้มันไม่มีอีกแล้วนะคะทุกคน ห้าสิบเอ็ด ไอเดียเงินฟรีๆที่คนไม่รู้ คือเอลลี่อยากจะบอกเลยว่า ถ้าใครที่ฟังมาแล้วเมื่อกี้แบบ เฮ้ยมันว้าวจังการที่เราจะหาเงินออนไลน์ทางนี้มันมีได้หรอ เอลลี่ เอลลี่บอกเลยว่ามันเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวเดียวเท่านั้น เพราะว่าอย่างอีบุ๊กเล่มนี้คือ ห้าสิบเอ็ด ไอเดียเลยนะคะ ที่แบบคุณไม่รู้ว่าเราสามารถที่จะหาเงินออนไลน์ได้จากตรงนี้ด้วยหรอ เอลลี่คัดมาให้ทุกคนแล้ว ห้าสิบเอ็ด ไอเดียเงินฟรีๆที่คุณไม่รู้ คือมันเป็นช่องทางการหาเงินออนไลน์ที่แบบหลายคนไม่รู้อ่ะ แล้วก็สำหรับคนในไลฟ์สดนี้เท่านั้นนะคะ จากปกติ ห หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษวันนี้นะคะ เอลลี่ให้แค่ สิบ คนแรกเท่านั้นนะคะ เฉพาะในไลฟ์สดนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ถ้าใครที่สนใจอยากหารายได้พิเศษนะคะ จากการทำออนไลน์ที่แบบคุณไม่รู้เลยว่ามันมีอาชีพนี้อยู่อ่ะ ก็ add ไลน์มาได้เลยนะคะ add ไลน์มาที่ s i K R U E L L I E นะคะ มีตัว at ก่อนนะคะ แล้วก็ K R U E L L I E ซึ่งเห็นไหมเมื่อกี้คนพิมพ์มาอย่างนี้คือแบบมันว้าวใช่ไหม อันนี้เป็นแค่ห้า ห้าข้อนะคะ แค่แบบเศษเสี้ยวเดียวจากที่ KruEllie ยกตัวอย่างมาให้จาก อีบุ๊ก ห้าสิบเอ็ด ไอเดีย ซึ่งถ้าคุณได้ ห้าสิบเอ็ด ไอเดียเงินฟรีๆที่คุณไม่รู้ไปอ่ะ คุณจะรู้เลยว่า เฮ้ย มันมีอาชีพแบบนี้ได้เหรอ และเอลลี่ไม่ได้ให้เป็นแค่หัวข้ออย่างเดียวนะคะ เอลลี่บอกคือมีภาพประกอบ บอกแม้กระทั่งวิธีการทำ และบอกกลุ่มด้วย คือเอลลี่บอกแบบเยอะมากๆ ละเอียดมากๆในอีบุ๊กนี้นะคะ สวัสดีค่ะครูคิว <laughs> ใกล้จบแล้วก็ขอบคุณครูคิวที่เข้ามาดูนะคะ ฉะนั้นนะคะ ถ้าใครที่ตัดสินใจแล้วว่าโอเค ฉันจะหารายได้จากการทำออนไลน์โดยที่ไม่ต้องมีต้นทุนอะไรสักบาท เอลลี่บอกเลยว่า อีบุ๊กเล่มนี้นะคะ มันตอบโจทย์มากๆ เพราะว่าเอลลี่คัดมาให้ถึง ห้าสิบเอ็ด ไอเดียเงินฟรีๆที่คุณไม่รู้เลย ก็สำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ แค่ สิบ คนแรกเท่านั้นนะคะ จาก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ให้ไปเลยค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ถ้าใครที่สนใจนะคะ ก็ add ไลน์มาได้ที่ S I K R U E L L I E ได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ KruEllie จะไปแล้วนะคะ อย่าลืมนะ ถ้าใครที่โอเคยังไม่อยากลงทุนอะไร ก็เนี่ยแหละ เอา ห้า ข้อที่ KruEllie สอนนะคะ ไปทำก่อน มันเป็น ห้า ข้อที่แบบเอลลี่มั่นใจว่าทุกคนเริ่มได้ ฉะนั้นไม่ต้องมาคิดเลยว่าเฮ้ยต้องมีต้นทุน ต้องแบบมีกล้องใหญ่หรือต้องนู่นต้องนี่ไม่ใช่ แค่โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวก็ทำได้ เอลลี่มั่นใจว่าทุกคนทำได้ แต่ว่าอยู่ที่เราจะตัดสินใจที่จะทำไหม ฉะนั้นนะคะ ถ้าใครที่แบบยังไม่เปิดใจหรือยังอยู่ในโลกที่แบบเก่าๆ ไม่เชื่อว่ามันการทำออนไลน์แล้วมันหาเงินฟรีๆได้จริงหรอ หลักอยากให้ทุกคนนะคะ ลองเปิดใจก่อน และทีเนี้ยพอเรามีรายได้ คือพอเราได้เงินฟรีจากตรงเนี้ยหนึ่งครั้งนะ คุณจะมีกำลังใจเลย เอลลี่บอกเลย เพราะเอลลี่เป็นคนนั้นมาก่อน <laughs> ที่แบบ เฮ้ย มันได้เงินแล้วแบบ ทุกคนเงินที่มันไม่มีต้นทุนน่ะ เข้าใจไหมฉันนะคะ ถ้าใครที่โอเค อยากรู้อีก ห้าสิบเอ็ด ไอเดีย ก็บอกเลยว่า อีบุ๊กเล่มนี้นะคะ ตอบโจทย์มากๆ add ไลน์มาได้เลยนะคะ S I K R U E L L I E นะคะ ก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้ KruEllie จะไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ทางแอปดำด้วยนะคะ บ๊ายบาย แอปฟ้าด้วยนะ